กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม l อล s t a r และแน่นอนว่าวันนี้ผมจะมาเล่นตัวใหม่นั่นเองนะครับขึ้น750วยนะเออบอกเลยว่าเป็นตัวที่ไม่อึดนะเออไม่อึดเท่าไหร่เพราะว่าตายก็ค่อนข้างง่ายเลยแล้วก็อุปกรณ์เสริมรู้สึกว่าจะมีประโยชน์นะเออมันสามารถสโลได้ อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับรู้สึกว่าใช้ได้ใช้งานได้ดีส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยก็ต้องเล็งนิดนึงนะครับในการที่จะอันนี้เห็นป้่าเมื่อกี้มันสามารถขยับได้นิดหน่อยด้วยนะเมื่อกี้แต่ก็มันมันมันก็หนียากอะเออเอาง่ายถ้าพูดกันตามตรง ปั๊บปั๊บเห็นไหมรอบแรกนี่ผมจะผมจะพยายามใช้อุปกรณ์เสริมก่อนทุ้ชมแบบเปิดมาพุ้ดเปิดใช้อุปกรณ์เสริมดักเลยนั่นเองนะครับได้ก็คือก็คือกันได้ดีพอสมควรขออภัยด้วยนะครับทุกผู้ชมถ้าได้ยินเสียงรถรถไถนั่นเองนะเขากำลัง ปรับหน้าดินอยู่รับในเทงนะมีระยะด้วยนะครับถ้าไม่ตายนะคือมันจะมีอโจมตีแบบคล้ายๆสามครั้งนะเออแล้วก็อันสุดท้ายนะ่ะมันจะสามารถทําให้ติดส,สโลอติดสโลจะเรียกสโลก,ก็ได้นิดหน่อยแล้วนะแต่ก็มีประโยชน์แต่ก็มีประโยชน์ ถ้าทำโดนนะป๊าปการโจมตีเนี่ยเวลาที่เรา,าใช้ลูกตุม้มเนี่ยโจมตีเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดาเมจค่อนข้างที่จะจะพูดยังไงดีค่อนข้างที่จะดูยากนั่นเองนะดาามจเ,เพราะว่า บางทีมันจะรุนแรงผิดปกตินั่นเองนะครับส่วนบางทีมันก็อาจจะเบาผิดปกติแล้วก็การโจมตีแบบตรงๆเนี่ยมันจะไม่โดนบ้างก็มีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือเวลาที่เราเล็งแบบเล็งแบบออโต้อะโอกาสที่มันจะไม่โดนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสูงนั่นเองนะครับใน,รในกรณีที่เวลาที่ศัตรูเนี่ยเดินซิกแซกอะไรประมาณเนี้ย มาทําให้เราโจมตีไม่ค่อยจะโดนนั่นเองนะครับแต่ถ้าอยู่ในแนวตรงปุ๊บแล้วลูกปืนเราเนี่ยไปทางตรงเนี่ยบอกเลยว่าโจมตีแบบค่อนข้างแรงเลยนั่นเองนะครับ okay.

<laughs> ยงปีติดเล่นตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องเน้นระยะนะเออต้องเน้นรนะยะเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าไปบวกใกล้ๆเลยมันจะตายโคตรไวเลยนะแบบตายไวมาก

มันค่อนข้างที่จะเข่งกับพวกแท้งนะเออเท่าที่ผมเท่าที่ผมสัมผัสได้นั่นเองนะยิ่งเป็นตัวที่แนวตรงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่ทําให้ศัตรูเจ็บหนักนั่นเองนะครับโดยเฉพาะถ้าไอ,อ่พลังดวงดาวที่สามารถติดให้ติดสโละมมันจะทําให้มีประโยชน์มากนั่นเองเนี่ยเห็นไหมมันจะติดสโลนะแต่ถ้าติดสตันก็ไม่ไหวนะ <laughs> เอาละครับจังวันนี้เพื่อนของเราเข้าไปแล้วว่ายังไงครับมีการประทะก,กันหรือเปล่าแล้วจังหวะน,นี้ว่ายังไงครับโอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนของเราไปวันเอาลแล้วแล้วจังหวะน,นี้เขามีการประทะก,กันโอ้โหแล้วผมใส่ผมใส่ยับโอ้โหไม่น่ารอดครับจังหวะน,นี้โดนตีตียับเลยอื้ออื้อสวยสวย ว่าแรกไปสองอว่าม้มเดี๋ยวนะผมลืมดูเลยคุณผู้ชมทีมผมมันแข้งหมดเลยแข้งหมดทุกตัวเออแข้งหมดทุกตัวเลยนี่ว่าคือเป็นปตัวตีใกล้แทบทั้งนั้นเลยนะ สายเราต้อง่ายเขามีผมแม่งได้ชิวอยวู่คนเดียวอ่ะเออดีว่ <c oughs> ะออาแล้วเอาแล้วครับจั้งวันนี้โอ้โหใช้ทาไม่ตายไปครับแต่ว่าไม่โดนติดสตันแต่ว่าโ oh, <c oughs> อ้โหกูโดนติดสตันเอง <c oughs> ไม่รอด <c oughs> อย่างนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะ ป๊อปป๊บ,บปป๊บปับป๊บ,บเห็นไหมคุณผู้ชมเวลาที่เขาเดินซิกแซกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโดนยากนิดนึงนะแต่ถ้าเป็นทางตรงอะ่ะโดนแน่นอนนะเนี่ยถ้าเป็นทางตรงนี้โดนแน่นอนเห็นไหมปั๊บปับป๊บปับ๊บปั๊บเนี่ยถ้าเป็นทางตรงอะ่ะโดนโดนง่ายมากเออ จะหมดครับโอเค MVP อีกหนึ่งรอบป๊บปป๊บปกดอุปกรณ์เสริมป๊บดูจากตัวตัวละครแล้วค่อนข้างที่จะได้เรียบนะ

โอ้ตายเอาสวยครับติดสโลนเรียบร้อยโดนถ้าไม่ตายผมก็ไปเรียบร้อยแตกโอ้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 เน็ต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 ไม่ค่อยจะดีโอ้โอ้โอ้ อ,อ,อ้เรียบร้อยแตกไปมาปับป๊บปั๊บวางไว้เรียบร้อยอหยังสวยชอ็อตนี้ปับป๊บปั๊บไม่โดนแต่ก็แตกดีปับป๊บปั๊บ อ๋อเน็ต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 ไม่ดีแล้วปับ๊บอืออือแรกกันไปไม่โดนเน็ตไม่ค่อยดีนะแต่พอเล่นได้แหละปับป๊บปั๊บเรียบรอ้อยครับแตก โดนเฉียวโดนเฉียวเกือบแตกโดนเฉียวแตกโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โห m v p อีกแล้ว750ดร้วยปที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้าชอบก็าฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนั่นเองนะครับผม